ไม่พี่ก็แสดงไงแสดงเป็น
ไว้ภูมิเตียงพี่มา
maid แสดงเป็น maid แสดงเป็น maid
ลงไปอยู่พี่แป๊บหนึ่งสิ
พี่ตายแล้ว
ไอ้ยอยู่อยู่กับกูนะ
<laughs> พี่ตายแล้วทางลงมันอยู่ทางไหนวะลืม
นี่พี่ นี่พี่ต้าพี่ต้าพี่ต้าผมจะไม่ให้พี่เป็น maid เด็ดขาดพี่ก็เจอเพชรแล้วเหมือนกันนี่เห็นไหมพี่เจอ
หายหมดแล้ว
เย
เพชรแล้ว
้
พี่เอาคืนมาพี่
ไม่ให้
พี่เอาคืนมา โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับตอนนี้อยู่กับพี่นะผมพี่เวต้านะครับผมแล้วก็อยู่กับน้องภูมิน้องเวียแล้วก็น้องกุลนะครับผมแล้วก็พี่ชายที่ไม่ได้กลับมานานนะครับผมพี่ทีเคต้าคุงนั่นเองครับผม
เย่
เอ
เย่
เย
เย่มาเลย
โอ
้
้
เย
เขาไม่ได้มานานเท่าไหนแล้ว
่
โอเคครับเอ่อพี่ต้าครับทำไมถึงอ่าไม่ได้มานานครับลองบอกน้องๆเข้าไปสิครับ
จริงๆอ่ะพี่ก็อยากจะบอกพวกเองตั้งนานแล้วแหละตั้งแต่วันที่พี่หายตั้งแต่วันนั้นอ่ะคือพี่โดนเอเลี่ยนจับตัวไปเว้ย
ฮะ
แล้วแล้วไงต่อพี่
จริงเหรอ
แล้วไงต่อพี่แล้วไงต่อ
ใช่ พี่โดนจับไปทดลองสักประมาณสองสามปีแล้วพี่ก็กลับมาอีกทีซึ่งพี่ไม่ใช่พี่ต้าเหมือนเดิม
หาแล้ว
พี่พี่หายไปเกือบไม่ไม่ไม่ถึงสองสามปีนะพี่พี่หายไปแค่ไม่ไม่กี่ไม่ไม่ถึงปีอะพี่
สองเดือนพี่สองสามเดือนเอง
อ๋อ ในเวเวลาในอวกาศคงจะเยอะเยอะเกินไป
นี่เปลี่ยนจากบอก
อ๋อเอาเวลาไม่ตรงกัน
อ๋อ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวจริงๆพี่ก็ไปเรียนเนี่ยแหละแล้วก็ไม่มีเวลามาว่างเล่นเกมอะไรพวกนี้เหมือนเดิมแล้วไงเพราะว่าขึ้นมหาลัยแล้วพี่แก่ขึ้นอีกปีแล้ว
เย
เอ
เย้
ตบมือเย้
่
โอเคครับเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับผมซึ่งวันนี้นะผมเราก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอดนะผมแต่ว่าเอาชีวิตรอดครั้งเนี้ย เราจะมี challenge นะผมโดยการที่เราจะต้องอ่าพี่มี challenge ให้ทั้งหมดสอง สองอย่างครับผมก็คือหนึ่งหาเพชรแล้วสองก็คือเข้า Nether ไปขุดควอตซ์นี่คือสอง challenge ที่เราต้องทำแต่ว่าทำ challenge อันไหนก็ได้นะพอทำ challenge นี้เสร็จปุ๊บก็คือจบคลิปได้เลยแต่ว่าในวันนี้นะครับผมเรามีอุปสรรคนะครับผมก็คือเป็น Data Pack ที่ว่าเมื่อครบหกสิบวิหรือว่าหนึ่งนาทีเนี่ย
โอ้ ไม่นะ
เราจะตายครับผม พร้อมแล้วนะสามสองหนึ่งเริ่มครับ
เอ๊ะ
แอดเอ
มีอะไรจะสารภาพกันไหมเราจะหมดอายุแล้ว
อีกยี่สิบ
ยี่สิบวิ
อ่าคุณได้ยังคุณได้ยัง
พี่กุล
ได้แล้วได้แล้วแย่งแย่ง
ก็ตายให้เนื้อพี่อันนี้เนื้อพี่
กูจะตายแล้ว
ไม่ใช่
ตายของตกเปล่าวะ
ว่าชีวิตเราสั้นแล้ว
พี่ตา
อายุสั้นอายุสั้น
พี่พี่เบครับ พี่เบครับ ตายของตกไหมครับ
อายุสั้นอยู่มาอีกปีแล้ว
อายุ
เรื่อง
อะไรนะอะไร
สั้น
บังเอิญไม่มี
นะ
ตายของตกไหมครับ
อยู่จริง
เป็นเมทัลลีครับคลิปอินเมทัลลี
ตกดีครับทิ้ง
ชิบหาย
เออ
ของก่อนไอ้เหี้ย
เรื่องบังเอิญ
ทิ้งวอลไว้ก่อน
คือของก่อน
ไม่มีอยู่จริงไปตายที่อื่นดีกว่า
แอะ
พี่
เนี่ย
What the fuck
เอาไปนะทยอยตายกันรัวๆเลยเอากูตายต่ออ่ะ
ขโมย
ไม่นะ
อ่า
ขโมยของขโมยของขโมยของ
ตายหมดเลยพี่
<laughs> ขโมยด้วย
ตายเม็ดเลย
โอ้ย
ตายเม็ดเลยอะ
ตายหมดเลยตายหมดเลย
เอาขนมปังกูมาเอาขนมปังพี่มา
<laughs>
ได้หมดเลย
เอ้ยใครขโมยไม้พี่
อะ รู้แล้ว กูจะทำอะไรตอนนี้
ทุกคนจำไว้นะครับชีวิตมันสั้นนะครับผมอยากทำอะไรเราก็ต้องรีบทำนะครับผมอยากหาเมียก็ต้องรีบหานะครับผมอยากหาผัวก็ต้องรีบหานะครับผมตอนนี้
เป็นชีวิตสั้น จริงครับจริง
จริง จริงครับนาย
เข้าใจไหมพี่ต้า
ครับพี่
<laughs>
มีวิธีเก็บของแล้วไป
เฮ้ยขโมยเอามานี่นะ
speedrun
เฮ้ยขโมยขโมยขโมยไหม
ไปลงลง ลงถ้ำดีกว่าพี่ลงถ้ำแล้วพี่ลงถ้ำแล้ว
ผมก็โลกผมก็โลกแล้ว
แถวนี้มีแกะไหมเนี่ย
ขอไปตายในถ้ำดีกว่า
แถวนี้มีแกะไหม ของให้ของตรงในถ้ำเลย
เออไปหาที่ตายก่อน
<chuckles> ทำให้ของไม่ตกดีกว่า
ที่ตาย
เฮ้ย
<laughs> ไปหาที่ตาย
เฮ้ยเอาของเก็บกล่องของเก็บใส่กล่องของเก็บใส่กล่อง
เออ เออ
แอะ
อ่ะอ้าวไม่ทันขอโทษ
พี่
<chuckles>
ไม่ตกไม่ตก
ใช่ผมเก็บใส่กล่องไว้
ของใครอยู่แถวนี้ไหม
เฮ้ยพี่ผมผมทำผมทำหลุมของผมไปแล้วนะพี่อย่านะ
เอื้อ
ผมเก็บใส่กล่องแล้ว ไปของไม่ตกละสบาย ไปเอาดีกว่าเรา
เฮ้ยเจอไก่กระต๊อก
ใจกระตาก
ไก่กระตาพี่
ตัก
อ๋อกระต๊อก นี่แน่
ขอยืมหน่อยนะครับ
ขอยืมกล่องครับหน่อย
ได้เลย อายุเราโคตรสั้นเลยอะ
จริงพี่เราอยู่ได้แค่หนึ่งนาทีเราก็ตายอะพี่
แล้วก็เกิดมาทำไมอ่ะ
นี่ไง ในนี่ไงพี่พอเราเกิดปุ๊บใช่ไหมเราก็จะเป็นคนใหม่ไง นี่ขุดทิ้งเลย
ใช่
ตาย
ให้เหรอ
หน้าตาเราจะดีกว่าเดิม
ไม่อะพี่เท่าเดิม
ใช่ฮะ เออใช่พี่เท่าเดิมเอ้ยเจอเจอไอ้นี่เจอเหมืองร้างแล้วก็เจอโครง
เริ่ม
อุ้ย
กระดูกคริปเจอโครงกระดูกด้วยไม่ใช่คริสตัล
เฮ้ย
อีอี อีเฮ้ยเจอเจอเจอวัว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 
อี
พี่ผิดตัว
เจอวัวอ๋ออ๋อไม่ใช่
ผิด ตัวพี่ผิดตัว
What the fuck
เฮ้ยเจอแอปเปิลทองเจอแอปเปิลทอง
ผิดตัวอ๋อ
เฮ้ยจริงเหรอ
เอาพี่ พี่เราตายแล้วมันจะ
จริงพี่
reset นะพี่
อ้าย
ไม่นะอายุเราลืมเลย
ตายเพราะ skeleton เฉย
ไม่นะยังไม่ได้ลงเหมืองเลยเราจะ
อายุฉัน
พี่
ตายอีกแล้วพี่ต้าลาก่อนพี่เออ
เราถ้าเราตายเวลาเราจะ reset นะพี่
อ่า เฮ้ยของไม่หายแล้ว
ตายไม่ของไม่
เฮ้อ
ฮึบ
หายคือชิงตายก่อน
เฮ้ยกูชิงตายก่อนแม่งเลยแล้วกัน
เออนี่ผมของไม่หายนะชิงตายก่อน
เร็วพี่ต้าลงเหมืองลงเหมืองเราต้องหาเพชรพี่
หาเลยหาเลย
อ่ะคนดีกว่าง่ายกว่า
ไอเพชรอยู่ไหน
ไอเพชรอยู่บ้านพี่ นี่ผมไม่ต้องการท็อตผมมีผมมี resource pack อันโกงอยู่
thank you
เฮ้ย
ไม่ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย
ปึ๊บ
ขอเหล็กก่อนขอเหล็กก่อน
ให้อย่า
พี่ผมไปหาที่ตายแป๊บนึง
ใครหาเพชรเจอคนสุดท้ายต้องเปิดกล้อง
ฮะ
ฮะ
เออ
อ่าต้องต้องเปิดกล้องเลยเหรอพี่
ที่คุยกันไว้ไม่ใช่แบบนี้นะ
ต้องไป
ใช่ใช่
<laughs>
ต้องไปเปิดต้องไปเปิดกล้องถึงบ้านเลยเหรอพี่
ใช่ใช่
ไม่ไม่ใช่ไอ้กล้องแบบนั้น
เหรอ
อ๋อไปเปิด
<laughs>
เอา
กล้อง
เปิดกล้อง
เอา
เปิดกล้อง
ก็พี่บอกเปิดกล้องอะ
ไอ้กล้องผิดอะไร
เออไอ้กล้องผิดอะไร
ไม่นะอายุฉัน
เออ ชิงตายก่อนอ่ะแล้วกูตายซ้ำด้วย
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วแล้วคือ
เอ้ยเอ้ยมัน reset ว่ะมัน reset ว่ะ
ปุ๊บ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 
reset อยู่แล้ว
อู้เจอถ้ำน้ำชิบหายแล้ว
อุ้ยเจอพี่แล้วยังยังยัง ยังไม่ถึงไหนเลย
โอ้กูเจอถ้ำน้ำชิบ
คือ
ใคร
หายแล้ว
นี่คือป้าย
เจอเพชร คนสุดท้ายใครเจอเพชรคนสุดท้ายต้องเป็น mate
ฮัลโหลพี่เพชร
เพชรใส่ชุดเมด
What the fuck
ไม่พี่ก็
ไม่มีเหมือนกัน
ไว้ภูมิเตียงพี่มา
แสดงไงแสดงเป็น maid
อ๋อ
แสดงเป็น maid แสดงเป็น maid
ลงไปอยู่พี่แป๊บหนึ่งสิ
พี่ตายแล้ว
ไอ้ยอยู่อยู่กับกูนะ
พี่ได้แล้วทางลงมันอยู่ทางไหนวะลืม
นี่พี่ นี่พี่ต้าพี่ต้าพี่ต้าผมจะไม่ให้พี่เป็นเมดเด็ดขาดพี่ก็เจอเพชรแล้วเหมือนกันนี่เห็นไหมพี่เจอ
พี่ผายหมดแล้ว
เย
เพชรแล้ว
้
เย่เอาคืนมาพี่
ไม่ให้
พี่เอาคืนมา
บูมน้องทางลงมาทางไหนวะน้อง
คน คนที่ได้เพชรแล้ว ถ้าเกิดเพชรไปอยู่ในมือก็เป็นเมจเหมือนกัน
เอ้าพี่ต้าเหลี่ยม
<chuckles>
พี่ต้าเอาคืนมาแล้วไม่ก็ผมจะฆ่าพี่
ว้า
กันหมด
ตายก่อน
ฆ่าพี่
เลย
แบบควรซะพี่ต้า
สักที
บูมน้องทางลงมาทางไหนวะ
เอาไป
เอ้ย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 เกือบไป
เกือบแล้ว
เกือบแล้วไอ้ภูเกือบแล้วเกือบแล้วอ่ะไปไปไปใครยังไม่ได้ achievement เพชรดีใครยังไม่ได้
เย่
achievement เพชรคนนั้นต้องเป็น
ผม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 
ผมผม
ต้องแสดงเป็น mage ต้องแสดงเป็น mage
บูมอยู่ไหนวะ
โอ้พี่
เตียงพี่น้อง
พี่เรากันอยู่ด้านบนกันมีผมจะตายอีกแล้วอืม
ตายแบบ
ต้องเป็นเมจเกเรด้วยนะ
โอ้โห mage เกเร
แก
ไหนภูมิทางลงทางไหนนำไปที่
ผมขอคา pickaxe เหล็กกัน
พี่ยังไม่มีเลยพี่ยังไม่ได้เผาเลย
เฮ้ยเหล็กอยู่ตรงนู้นนะผมผมกองไว้ในกล่องผมกองไว้ในนั้นของพี่เบย์อะ
อู้ยเซฟเซฟ
ผมกองเหล็กไว้ในกล่องพี่เบย์
พี่มีกล่องด้วยเหรอวะ
ไอ้มีกล่องนี้ <laughs> เตาเผา
อ๋อ
คือ
ชิบหายเลยพี่ต้าผมลงจากถ้ำเมื่อกี้
เฮ้ๆเจอแล้ว
มาพี่
ต้องมีสักเม็ดสินะแถวเนี้ย เออ
ต้องมีสักเม็ดสินะ
ตายหาเบิดแล้ว
อู้อะไรวะ
ตายหาเม็ดแล้วตายหาเม็ดแล้ว
ตายหาเบิดแล้วไม่มีใครรอดสักหนึ่ง
พี่ยังรอดว่ะพี่ยังรอด
พี่ต้าพี่ต้าหลอกดาวเนี่ยไม่เห็นมีเพชรเลยตรงนั้นอะ
เอออ้ายคนหลอกดาว
มันมีจริงๆนะ
มันมีจริงๆนะ
ไอ้โบได้หลอกอ่ะ
<laughs>
มันเหลือเม็ดนึงอ่ะจริง
อ่ะ
ๆอย่า
ลง
ไม่นะ เจ้าบี
ว่าไงครับผมอยู่ในถ้ำตอนนี้
ตัวอะไรเต็มหลังเลยเนี่ย
อยากรู้เหมือนกันโอ้ยนี่ไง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 
ตายตอนนี้
เห็นไหมเห็นไหม ตาไม่ดีไง พวกเราอ่ะ
ไหนตรงไหน
ขอละกัน ตุบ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 
น้องพี่น้องน้องน้องให้พวกนั้นให้พวกนั้นแบบแสดงเป็นเมดไปพวกเราก็ชนะชิว
ไอ้ตรงไหนวะ
รูดเสาสามคนไปเลย อ่า เอื้อ
ๆอ้าวพี่ตาเกิดอะไรขึ้นพี่
ภูมิอยู่ไหนน้องปาจิโล
ผมกำลังจะตายพี่
อุ้ยขอ ขอเซตก่อนขอเซตก่อนหาที่เซตดีๆก่อน
ขอเตียงหน่อย
ขอเซตขอเซต
ผมกำลังจะตายแป๊บนึง
เซตย่อ
ผมขอฆ่าตัวตายแป๊บ
แล้วเตียงล่ะน้อง
อ้าวอ้าว อุ้ย
เออว่ะผมวางเตียงไว้ระหว่างทางด้วยว่าลืม
เกิดทัน
save
<laughs>
อยู่อยู่นั่นแหละจำได้ทางจำทางได้
พี่จะตายแล้ว
หมดสิ้นอายุไข
ปุ๊บปุ๊บ โคตรดรีม ตื้อดื้อดื้อดื้อ
ผมไม่ทำไมมันต้องตายด้วย fall damage แม่งทุกรอบเลยวะเอาแล้วใครมันเอาแล้วใครมันเอาเหล็กใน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 เตาหมดเลยแล้วไม่มีใครรอดสักหนึ่ง
พี่จะรู้ไหมภูมิไหนเตียงอ่ะ
พี่ต้าขุดพี่ต้าขุดเพชรไปแล้วเหรอเมื่อกี้
ไม่รู้ผมอยู่ไม่รู้กูอยู่ไกลมาก
ใช่แล้ว
เมื่อกี้ขุดเพชรไม่ทันอ่ะตายก่อนเออ
เพชรอยู่ไหนหรอเดี๋ยวขุดให้
นี่ผมกำลังหา
ไม่ต้อง
ไม่เอา
เพิ่มอยู่
ไหนภูมิ
พี่ตาไม่มีสัจจะ
ในในภูมิในเตียง
เจอข้างล่าง
เฮ้ยฉันเจอเตียงใครแล้วก็
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละ
เซตเลย
นั่นแหละ
ขโมยเลยพี่ต้าขโมยเลย
ไม่เอา
เรา เราเอามาแล้วพี่ตาตายเองนะพี่
<laughs> คุยแล้วเราขุดแล้วเราขุด
เอ้ยเจอเพชรอีกแล้วเจอเพชรอีกแล้วเจอเพชรแล้วเจอเพชรแล้วใครอยากได้บ้างใครอยากได้บ้างขายในราคาหนึ่งดอลลาร์
หนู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 
คนหนึ่งหนึ่งดอลลาร์สามสิบบาทเลยนะ
ไม่พี่ให้คนที่ยังไม่มีดิ
เขาไม่อยากดูเขาเต้นเมดกันหรอ
อืมเรียบร้อย
<laughs> ไม่พี่ผมอยากผมอยากให้แบบ
อ้าวภูมิเหลือ
พี่กุลผมจะตายแล้ว
มีคนอ่ะเอาชิบหายแล้ว
เราสองคน
ผมจะตายพี่กุล
ภูมิกับภูมิกับกุลใครให้ราคาดีกว่า
ไปขึ้นดีกว่า
พี่พี่พี่ราคาดีกว่า
โอ้โห ใน
เอ้ยเหนื่อย
ในในในแบบไหนพี่ในแบบไหน
ไม่รู้
เจอเม็ดเดียวด้วยนะโอ้โหโคตรแรง
อ่าพร้อมไหมทั้งสองคน
ไม่พร้อมพี่
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมสามสองหนึ่งไป
จังหวะนี้นะครับมวยคู่นี้ยังไงนะครับจังหวะนี้
อ่ะ
เรียบร้อยแตก
เรียบร้อยกุลแพ้
เย่ภูมิเต้นโคโยตี้เลย
เย่กุล ไม่ไม่ใช่พี่ใจเย็นใจเย็น
เออ
เอ้าไม่เคยไม่เคยไปเมดคาเฟ่อะน้อง
ไม่เคยไม่รู้จักด้วย
เร็วบริการพี่ต้าไปบริการพี่ต้า
อ่ะ พี่ต้าขาจู้
ยี้ขยง ไม่เอาไม่เอา
น่าเกลียด น่าเกลียดน้องเหรอ
เร็ว กุล เร็วกุลแบบไหนท่านต้องการอะไรครับไป
พี่ต้าขาในท่านต้องการอะไรไหมคะ
เอออันนี้ทำโทษใครเนี่ย
จำนวนกุลพี่
โอ้โห
เอาชาชัย
ใช่ใช่
ใช่
ชาชัย
เอาจากไหนอ่ะ
เอา
<chuckles> นี่เมดอะไรวะเนี่ย
เอาชา เอาชาชัยใช่ไหมเอาชาอ๋อเอาชาใช่ไหม
ใช่ชาชัย
นี่นี่นี่เดี๋ยวผมบริการให้เอากุลกุลต้องกุลต้องเพิ่มความอร่อยเร็วเสกคาถา
ไล่มนต์ไล่มนต์แบบ
ได้ได้ได้
Doctor Strange อะ
โอ้
โอ้โห
เอาอันนี้อันนี้ไปก่อนแล้วกัน
สมุนไพร
What?
อืม
ผมว่าพอเหอะผมว่าพอเหอะเริ่มมันเริ่มไปไกลแล้วอะ
<laughs>
โอเคครับก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับในวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ของทุกๆช่องเลยนะครับแล้วก็ให้จบกดไลค์ของช่องผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ